สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอะไรที่เรียกว่า A I Landing Zone ประเด็นมีอยู่ว่าส่วนใหญ่อะครับ ตอนที่เราจะพัฒนา A I use case อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราอาจจะมี developer อยู่คนหนึ่งนะครับ แล้ว developer คนนี้เขาก็เขียนโค้ดของเขานะครับ push เข้า GitHub ไป แล้วก็ ship เป็น product สัก product หนึ่ง แต่เราจะรู้หรือเปล่าว่า developer คนนี้เขา develop อยู่ในอะไรที่มันเป็น best practice นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราจะรู้ได้ไหมนะครับว่า developer คนนี้ develop code มาด้วยความที่ว่าด้วยด้วยความที่ว่ามันมีอะไรที่เรียกว่า ห้า pillars นะครับ ห้า pillar เนี้ยชื่อเต็มมันคือ well architected framework หรือที่เขาจะเรียกกันว่า ดับเบิลยู เอ เอฟ นะครับ ห้า pillar เนี้ยมันประกอบไปด้วย performance efficiency security operational excellence reliability แล้วก็ cost optimization ถ้าเป็น developer ที่เพิ่งเข้ามาใหม่อะครับ เขาก็คงจะไม่ไม่สามารถจะดีไซน์แอปพลิเคชันอย่างหนึ่ง แล้วก็ให้มัน follow ห้า อย่างนี้ได้ง่ายได้ขนาดนั้น ยกตัวอย่างเช่น developer คนนี้เขาอาจจะดีไซน์เว็บแอปมาใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดถึงในมุม security เลยนะครับ หรือในมุมว่าแบบมันอาจจะต้องมี networking นะครับอยู่นะครับ endpoint เนี่ยมันเป็น public หรือ private นะครับไอ้พูดง่ายๆคือแอปพลิเคชันของคุณสามารถใครสามารถที่จะเข้าถึงได้บ้าง developer ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยมันมีหลายอย่างมากที่เขาต้องคิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว operational excellence เนี่ยก็คือคุณได้มีการทำ ซี ไอ ซี ดี ไหมเขียนพวก Terraform นะครับ เพื่อที่จะ provision resource ไหมนะครับ คุณได้ configure สิ่งต่างๆใน resource ของคุณให้มันอยู่ในหลาย region หรือเปล่าเพื่อการล่มนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งอ่ะถ้าเป็นผมเองอ่ะเข้ามาเนี่ยผมก็คงจะคิด ห้า อย่างเนี้ยไม่ได้ out of the bat นะครับแปลว่าคิดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างขึ้นมามากมาย เพราะฉะนั้นนะครับ ก็เลยจะ introduce อะไรที่เรียกว่า A I Landing Zone เอ ไอ Landing Zone ตัวนี้มันเกิดมาเพื่อเป็นพื้นฐานก่อนนะครับ เกิดมาเพื่อเป็นพื้นฐานก่อน มีพูดง่ายๆครับ จะมี source code เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เป็นตัวอย่างว่าถ้าเราจะ provision architect มาตัวหนึ่งเบื้องต้นเนี่ยที่มัน cover ห้า area เหล่านี้นะครับ เขาจะมี source code ให้เบื้องต้น แล้วพอเรา provision infrastructure พวกนี้ออกมาแล้วอ่ะ เราค่อย develop code ของเราอะลงไปในนี้นะครับ ซึ่งการที่เราจะ provision infrastructure แบบนี้โดยใช้ เอ ไอ Landing Zone เขาจะมีแบบคำศัพท์อยู่ สองคำศัพท์นะครับ คืออันแรกคือ sandbox นะครับ กับอีกอันหนึ่งที่มันเป็น production ไอตัว sandbox อ่ะก็อาจจะเป็นอะไรที่มัน secure น้อยหน่อย แต่ว่าง่ายต่อการพัฒนาอะไรเงี้ย ก็คือแบบมีชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับ network น้อยหน่อยเทียบกับ production นะครับ เพราะฉะนั้นผมพูดถึงอะไรยังไม่เห็นภาพเราไปดูกันเลยดีกว่า นี่นะครับก็คือจะเป็นตัว เอ ไอ Landing Zone เอ ไอ Landing Zone ตัวนี้จะเป็นอย่างที่ผมว่ามันจะมีเรามาเริ่มดูจากภาพภาพนี้กันละกันนะครับ ภาพภาพนี้คือจะเป็น landing zone นะครับ เป็นของ Azure นะครับ จริงๆก็ไม่แน่ใจเจ้าเขาเจ้าอื่นก็อาจจะมีเหมือนกัน แต่สิ่งที่ให้สังเกตก็คืออย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งตายณจุดนี้ใจเย็นๆก่อน เราค่อยๆมาดูกัน ในภาพภาพนี้ครับ มันจะเป็นภาพที่เขานะครับ คนที่ develop landing zone เนี้ยเขาวางภาพภาพนี้ไว้ก่อนให้เรา ภาพภาพนี้อย่างที่ผมเล่าให้ฟัง มันมีความ secure ในตัวมันนะครับ ในมุมที่ว่าทุกๆจุดเนี่ยมันจะเป็น private endpoint หมด ทุกคนเข้ายังไม่ถึงอะไรอย่างนี้นะครับมีพวก firewall ข้างหน้าอะไรนะครับคอยกันนะครับ แล้วก็มีในในในโปรเจกต์นี้มันจะมีไฟล์ที่เรียกว่าเป็น Bicep นะครับ หรือ Terraform นะครับ Bicep เหมือนก็คือค่าเท่า Terraform แต่ว่า Bicep เป็นภาษาที่ develop โดย Microsoft ส่วน Terraform เนี่ยก็คือจะเป็น infrastructure as a code หน้าที่ของมันคืออพอเรารันโค้ดมันไปอะครับ มันก็จะไปไล่ provision infrastructure ให้เรานะครับ มันพอเราเราพิมพ์ไปแค่ หนึ่ง command นะครับ หนึ่ง command ก็คือ command azd up มันก็จะไปเลือกใช้ Bicep หรือไม่ก็ Terraform สักหนึ่งไฟล์โฟลเดอร์นะครับ แล้วมันก็จะ provision ภาพภาพนี้ให้เลย นะ ทีเนี้ย ภาพที่มัน provision มาเนี่ย ถ้าเราค่อยๆมาสังเกตอ่ะ มันจะมี service ที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ เอ็ม แอล ซะส่วนใหญ่นะครับ เอ ไอ เอ็ม แอล use case การที่เราพูดถึงตัว เอ ไอ เอ็ม แอล use case อ่ะมันก็จะ พลาดไม่ได้ว่ามันจะต้องมี เอ ไอ service ถูกไหมครับ เอ ไอ service ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้อง ถูก provision ขึ้นมา แล้วก็ service เกี่ยวกับ database ต่างๆนะครับที่ provision มา เพราะว่าตอนที่เราจะทำแบบแอปเกี่ยวกับ เอ ไอ ยังไงมันก็ต้องมี database อยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเราจะทำแอปนะครับ ยังไงมันก็ต้องมีแอป ที่ต้องถูก provision มาอยู่แล้วนะครับ รวมถึงระหว่างที่เราจะ develop สิ่งเหล่านี้นะครับ มันก็จะมี service อื่นๆ ด้วยไม่ว่าจะเป็น service เกี่ยวกับการดูว่า log มันเป็นยังไง อันนี้เป็นรายละเอียดย่อยนะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูเอาเองได้ key หลักที่ที่จะ walk ใน journey ตัวนี้นะครับ ก็คือคนที่เป็น internal user นะครับ ก็คือคนที่แบบใช้กันภายในองค์กรอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะเข้ามาใช้แอปตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ interact กับ service ต่างๆ ในนี้ มันจะ provision ออกมาแบบ blank ยังไม่มีอะไรในนี้นะครับ architecture นี้มันมันไม่ได้มีอะไรที่ develop ไปแล้ว มันแค่เป็น service ว่างๆ เปล่าๆ แล้ว developer เนี่ยที่อยากจะมาเช็คหรืออยากจะมาพัฒนาสามารถที่จะ access ตัว landing zone ตัวนี้ได้ได้ผ่าน Jumpbox วี เอ็ม นะครับที่มันมันอยู่ภายใต้ virtual network อันนี้ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายต่อการ debug นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู แล้วถ้าสมมติว่า เราทำ use case ขึ้นมาอันหนึ่งอ่ะแล้วเราอยากจะให้มันรองรับคนภายนอกที่ไม่ใช่คนภายในองค์กร ก็จะมีตัว App Gateway ตรงนี้นะครับที่สามารถจะ ใช้ในการคุยกับ workload คนภายนอกได้ อันนี้จะเป็นภาพใหญ่แล้วกันว่ามันคืออะไร ทีนี้นะครับเราลองมาดูสักตัวอย่างที่หลังจากที่มันถูก provision แล้ว นี้จะเป็นตัวอย่างที่ ถูก provision เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีอยู่หลายหน้าเลย เราสังเกตได้นะครับ อันนี้มันจะเป็น portal ของ Azure นะครับ มันมี service ถูก provision อยู่หลากหลาย service มาก ๆ เลยใน ภายใต้ resource group นี้นะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจว่า resource group คืออะไร ลองไปดูวิดีโอเก่าที่ผมทำเกี่ยวกับ Azure เอ ไอ เอ่อ Azure Fundamental มาอธิบายว่ามันคืออะไร ข้างภายใต้ resource group เนี่ยก็จะมี resource อยู่เยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น resource ที่เกี่ยวกับ Firewall Application Gateway เอ ไอ Foundry นะครับ เป็น เอ ไอ Service เอ พี ไอ Management แล้วก็อีกมากมายเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ Bing Search Network Security Group ในการ ensure ว่ามันคุยกันยังไงภายในเนาะ Container Registry หรือเหมือนคล้ายๆ Docker อะไรเงี้ย ก็จะถูก provision ขึ้นมา แล้วก็ พวก Public ไอ พี นะครับ ต่างๆนานาแล้วก็ตัว Bastion ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้มันว่ามันคืออะไร เบื้องต้นเนี่ยนะครับผมเราผมจะพาไปดู สอง อย่างละกัน ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูเข้าไปสู่โทษทีเข้าไปสู่ตัว Jumpbox วี เอ็ม นะครับ ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าเออถ้าผมอยากจะ access ตัวเอ่อที่ผมเล่าให้ฟังว่ามัน secure ยังไง แล้วผมจะกระโดดเข้าไปใน Jumpbox วี เอ็ม ให้ดู อย่างแรกผมขอหามันกัน เจ เอ็ม พี นะครับ Jumpbox อันนี้จะเป็น virtual machine นะครับ ที่ถูก provision ให้โดยตัว network นี้ ทีเนี้ยถ้าผมอยากจะเข้ามาเนี่ย ผมสามารถต่อตัว Bastion ได้ แล้วก็ขออนุญาตต่อชื่อ อ่ะโอเคครับ ตัว virtual machine ของอที่เรียกว่า Jumpbox เนี่ยก็ ผมเพิ่ง start มันเนาะเราสามารถที่จะเข้าสู่ตัว Bastion host ตัวนี้ได้เรียบร้อย อันนี้จะเป็นหน้าตาของ วี เอ็ม ที่เราเข้าถึงได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูง่ายๆก่อน คือผมมีการภายใต้ resource group อันเดิมนี่แหละ ผมได้มีการสร้าง container app ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ที่ ใส่ image ของ Streamlit เว็บไซต์โง่ๆขึ้นมาหนึ่งนะครับ ทีเนี้ยผมจะเปิด ผมจะเปิด ตัวเว็บไซต์เนี่ยตรงนี้นะครับสักครู่ ครับเบื้องต้นเนี่ยก็จะเห็นว่าแอปพลิเคชันของเราอะมันสามารถที่จะเปิดได้ภายใต้ ตัว Bastion ตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าผมอะ copy แอปพลิเคชัน ยู อาร์ แอล เนี้ยไปวางไว้ที่อื่นใช่ไหมในอินเทอร์เน็ต เห็นปะ มันไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับ สามารถเข้าถึงได้แค่เฉพาะตัว วี เอ็ม ตัวนี้ โดยเฉพาะนะครับ เพื่อความ secure นะครับของในองค์กร แล้วก็ บางคนอาจจะถามว่าแล้วผมจะให้มัน Public ได้ยังไงครับพี่นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นหน้าที่ของตัว Application Gateway นะครับที่อยู่ด้านขวามือนี้ Service Application Gateway อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างละกันว่าเออ อะไรคือ เอ ไอ Landing Zone แล้วมันมันช่วยเหลือเราได้ยังไงนะครับ ถามถ้าถามผมนะ ผมก็ แนะนำว่าเออถ้ายังแบบทดลองไอเดียนู้นนี่นั่นอยู่นะครับ ก็ ทดลองในนี้ก็ได้ถ้าเราสะดวกใจ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามันลำบากก็ทดลองใน environment ที่ไม่ค่อยมี net virtual network ก็ได้นะครับ แล้วค่อยกระโดดมาในนี้ เพราะผมเชื่อว่า ถ้าจะทำ use case ให้ เอ ไอ ในองค์กรอะสิ่งพวกนี้มันจำเป็น ที่จะต้องมีนะครับ อ่ะกลับมาดูที่ iPad นะครับ ก็สรุปวันนี้ก็คือให้เรา จากตอนแรกอะที่ developer อะเขาอาจจะคิดทุกมุม ทุกมุมไม่ได้นะครับห้า pillar ไม่ได้เนี่ย ถ้ามีตัว เอ ไอ Landing Zone เนี่ย เขาก็อาจจะสามารถที่จะมีตัวตั้งต้นนะครับในการที่จะ มานั่ง มานั่ง develop use case เอ ไอ ของเขาอะให้มัน ดียิ่งขึ้น แล้วก็ มี best practice พวกนี้แฝงอยู่ข้างใน วันนี้นะครับผมก็มีเรื่องให้เล่าประมาณนี้แหละ แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมมองว่าน่าสนใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมกำลังเรียนรู้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้ใช่เป็น expert อะไรนะครับ ก็กะว่าจะเรียนรู้สิ่งพวกนี้ไปเรื่อยๆกับทุกคน แล้วก็ถ้าทุกคนชอบ คลิปแบบนี้ก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆแล้วกัน สวัสดีครับ